เจริญธรรมค่ะ ได้เข้าร่วมโครงการมดดินอาสาพาขยะส่งสขจ นะคะ โครงการนี้เห็นว่ามีประโยชน์ดีนะคะ ก็เลยได้เข้าร่วมโครงการด้วยนะคะ ย่าก็เลยได้นำเสื้อผ้ามือสองนะคะที่ได้ใส่แล้วนะคะ มาให้กับทางร้านดินอุ้มดาวค่ะ ก็ได้ฝึก การเสียสละนะคะ การบริจาคนะคะ แล้วก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ที่จะนำของที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย ได้กลับไปใช้ให้กับคนที่เขาต้องการนะคะ แล้วก็สามารถแปลเป็นทรัพย์ที่จะได้ช่วยกับ เอฟ เอ็ม ที วี ด้วยนะคะ ตรงนั้น นอกจากเสื้อผ้ามือสองแล้วก็ยังมี เอ่อของอื่นๆอีกนะคะ ที่เรายังไม่ได้ใช้ก็จะกลับไปนะคะ รวบรวมแล้วก็นำมาให้กับทาง โครงการอีกนะคะ นอกจากเสื้อผ้าแล้วอะค่ะ ก็ขอเชิญชวน ทุกท่านนะคะ ที่เห็นว่ามีเสื้อผ้ามือสองหรือว่าสิ่งของที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ มาเข้าร่วมโครงการกับเราค่ะ มดดินอาสา พาขยะส่งสขจค่ะ